สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พิวเกาะนะคะ ยายแตงโม ไม่ทันพระ วันนี้หมอกลงเยอะนะทุกคน อ่า มื้อเช้าของหนูแค่นี้ก็พอแล้วไหน <laughs> ปลาทูหนึ่งตัวนะทุกคน เช้าเช้าบางวันก็ไม่อยากกินข้าวเท่าไหร่เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ แม่ว่าถ้าถ้าไม่หิวข้าวซื้อไอ้นั่นน่ะ ซื้อขนมปังนะมาไว้ แล้วก็ซื้ออะไรนะแยม แยมบ่เอามาทาแล้วก็ กินขนมปังแล้วก็กินนมแล้วก็ไป เพราะว่ามันต้องกินแต่เช้านะมันยังไม่หิว แต่ถ้าไม่กินเลยมันก็ ไม่มีสมองในการเรียน มันต้องกินข้าว
ตอนนี้ท้องร้องวันนี้หิวข้าว
ฮะ
วันนี้หิวข้าว
มันนี่หิวข้าวเออท้องห้องก็เป็นบ่ มือท้องห้องก็เป็นแต่ กินข้าว เราต้องซื้อกับข้าวไว้ทำแต่เช้าไม่งั้นไม่ทัน
ไม่ทันไปโรงเรียน
<laughs> เออ
เมื่อวานสอบวัดความรู้คณิตศาสตร์มาคุณครูบอกว่าถ้า หนึ่งในสิบถ้าหนึ่งในสามจะได้รางวัลแบบน่าจะเป็น ตังแต่ว่าถ้า ตั้งแต่สี่ลงมาถึงสิบสี่นั่นจะเป็นขนมเล็กๆน้อย
ทั้งหมดในห้องมีกี่คน
ๆไม่เขารวมหมดเลยมหนึ่งทั้งหมดเลย
โอ้ทั้งสี่ห้องนะบ่
แต่ว่าถ้าอยู่ในห้องหนูห้องเดียวหนูคิดว่าหนูไม่หวังแต่อันนี้มันรวมกันหมดเลยอะ
โอ้ รวมกันทั้งสี่ห้องมหนึ่งทับสี่อืม หนึ่งถึงสี่ เออเพราะว่ามหนึ่งของน้องพลอยจะมีอยู่สี่ห้องนะทุกคน
ของพี่มนยิ่งเยอะ
บ่
เป็นสิบหกห้องมั้ง
เออแม่ละเขาโรงเรียนใหญ่
ใช่
<laughs> ถ้าห้องเดียวพอมีหวังบ่พอมีสิทธิ์บ่ อันนี้ <laughs> ทั้งสี่ห้องก็คงหมดหวัง <laughs> ไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอเค อันนี้พ่อแทนทำอะไรนะทุกคน โอ้ตัดไม้มาซะยาวเลยนึกว่ามาทำอะไร มาทำค้างบวบมาทุกคน นี่ เขาจะทำ เนี่ยยอดบวบมันกำลังลามมานะทุกคน อืมยอดใหญ่เลย เออมะละกอเราก็กำลังเป็นเนาะ อันนี้ช่วงแรกเราไม่เป็นนะไม่เป็นลูกนะพ่อแทนก็เลยว่าเอาสูตรนะดูสูตรใน ติ๊กต็อก นะบอกว่าเอาอะไร เอานมเปรี้ยวแล้วก็ น้ำ ข้าวแช่ใช่ไหม น้ำที่เราหมักข้าวกันอะ น้ำซาวข้าวก็เอามาราดตรงโคนนะคะ ก็ น่าจะติดมั่งรอบนี้ เห็นไหมมันเน่านะพ่อมันเน่าเยอะเลย แต่มันเป็นอันนั้นเนาะมะละกอ มะละกอเป็นพวงแบบนี้ นี่แปลกมากทุกคน มะละกอพวง โอ้ต้นมะฮุ่งตัวละไม่ตายบ่เฮ้ย ทำค้านแล้วก็เอา เครือของบวบนะไต่ขึ้นไป จับให้เขาขึ้นไป เดี๋ยวเขาจะเข้าในบ้านแล้ว หึ จะหึนเด้อมันยังจะหึนอยู่หั่นน่ะ แต่แต่มันก็บังเบียดได้ที่เห็นจะหึนมันก็ไม่จะหึนก็ได้นะ อืมให้มันไต่ขึ้นไป อืมพ่อแทนก็จะไปตัดหญ้าคะนาแล้วก็เอาต้นยอดเหลียงนะไปปลูกไว้ด้วย พอดีเอ่อ วางล็อกไว้อยู่นะ แต่ต้นนี้เงาะกับเอลิ้นจี่ เรียบร้อยนะติดเรียบร้อยแล้ว ติดเรียบร้อยแล้วใส่ปุ๋ยแล้วอันนี้ยอดเหลียง เราก็จะไปปลูกเป็นแถวไว้นะทุกคน ก็อย่างว่าเนาะ เวียกงานการกระหลายเหลือเกิน <laughs> ถ้าอยากจะไปตัดอ่าหญ้าเขาเรียกว่าอะไร หญ้าสวนยางแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะแต่อันนี้ก็ วันนี้ก็พอดีจะไปเอาไอ้นั่นอะ เอาฝานรถไถเดินตามด้วยเอามาไถเป็นร่องแล้วก็ใส่ปุ๋ย เพราะแทนว่าไม่ต้องขุดเราขี้เกียจขุดเนาะ อ๋อก็เป็นยอดแล้วก็ผัดคือผักหวานนี่แหละเฮ้ย ผัดใส่ไข่ ถ้าแซ่บอยู่นะโอ้ยแอน แอนมันก็ยังกินฮะน่ะเออไม่ได้ว่าไม่ได้ปั่นเฮ้ยมันเอาไปปุนั่นนะเฮ้ย แอนน่ะผัดประจำเลยวันนั้นก็เห็นเขาซื้อเออไม่ใช่สิ เออพี่เรวดีเอาไปฝากเขาก็ผัดนะ เขาก็ผัดกินอยู่ที่จำปาดงอ่ะผัดใส่ไข่แซ่บ ไม่ได้แบ่งให้แอนไปปลูกสักต้นเนาะ เผื่อเขาอยากกิน แอนหน้าเนี่ย เฮ้ยบอ <laughs> บอ <laughs> เฮ้ยว่าบาปเขา เดี๋ยวเราก็จะปลูกเราจะได้ผัดยอดเหลียงกัน เออถ้าผัดกินแล้วก็แซ่บอยู่ มันก็คล้ายๆอ่า ผักหวานบ้านเราแหละ แต่มันใบใหญ่น้อยแล้วเราก็ต้องฉีกก่อนผัด หืม